สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูวรรณเช่นเคยนะคะ แล้วในคลิปนี้ของเราจะเป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ วิชาสังคม เรื่องกฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต่อมานะคะจะเป็น ใบงานนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดสัปดาห์ที่ 2นะคะเขาให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ ความสำคัญของกฎหมาย ในแผนภาพความคิด อันนี้ก็จะเป็นที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆเขียนมาแล้ว แต่มีความหมายที่อิงเหมือนคุณครู เป็นในความหมายเดียวกัน ก็ถือว่าคำตอบของเด็กๆถูกนะคะ แต่อันไหนที่ไม่อิงกันนะคะ ข้อมูลไม่เหมือนกันความหมายไม่ได้เป็นอย่างเช่นที่คุณครูเฉลย เด็กๆก็แก้ไขลงไปนะคะ คุณครูไม่ ได้ตำหนิอะไรนะคะลูก ใส่คำตอบที่ถูกต้องลงไปได้เลย และใบงานสัปดาห์ที่2นะคะ ใบงานต่อไปเขาให้นักเรียนศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชนมา1เรื่อง จากนั้นบันทึกข้อมูลลงไปนะคะ ในแผนภาพความคิด อย่างคุณครูยกตัวอย่าง ชีวิตประจำวันของครอบครัวนะคะ ในชุมชนของคุณครูเองนะคะ คุณครูยกตัวอย่างก็คือกฎหมายที่ศึกษาเป็นกฎหมายทะเบียนราษฎรนะคะ แนวทางการปฏิบัติตามกฎหมายคือไปแจ้งนะคะทำบัตรประจำตัวประชาชนเมื่อมีอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์ ถ้าเราปฏิบัติตามกฎหมายผลที่เกิดขึ้นก็คือ เป็นผู้ที่อยู่ในสังคมอย่างถูกกฎหมายนะคะ และทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างถูกต้อง ตามกฎหมายนะคะ ทะเบียนราษฎรนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ เป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมาย และไม่สามารถทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทะเบียนราษฎรต่างๆได้นะคะ เด็กๆมาดูด้านล่างนะลูก การศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชน สอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดเด็กๆตอบถูกไหมคะ มีด้วยกัน และใบงานสัปดาห์ที่2นะคะ ใบงานต่อไปก็คือให้นักเรียนสรุปประโยชน์นะคะ การปฏิบัติตนตามกฎหมาย ลงในแผนภาพความคิด ประโยชน์นะคะของการปฏิบัติตนตามกฎหมายมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ ให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เด็กๆลองสำรวจดูนะคะ ว่าของหนูคล้ายของคุณครูไหมนะ ถ้า คล้ายกันก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ส่วนใครที่ตอบไม่ถูกไม่คล้ายกันเลย เด็กๆก็แก้ไขนะคะคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคลิปเฉลยแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ